แฉกลโกงทางออนไลน์ คุณรถถังเนี่ยครับซื้อของไปแล้วเนี่ย ร้านค้าไม่ส่งของให้ครับ
หนูว่าส่งของทุกออเดอร์เลยนะคะคุณตำรวจค่ะไม่มีตกค้างเลยนะคะ
ไม่ทราบเลยนะครับแล้วก็ผมไม่มีเงินแบบเยอะขนาดที่จะไปสั่งของแล้วครับ
ตอนนี้ครับมันเกิดเหตุการณ์หนึ่งครับก็คือว่า คุณรถถังเนี่ยครับซื้อของมูลค่า 20,000 บาทแต่ปรากฏว่าซื้อของไปแล้วเนี่ย ร้านค้าไม่ส่งของให้ครับ
หลังจากที่เราได้รับข้อมูลจากทางผู้เสียหายเนี่ยนะครับเราก็จะมาตรวจสอบนะครับว่าหลักฐานที่โอนไปที่ร้านค้าเนี่ยนะครับเป็นร้านไหนชื่ออะไรนะครับเจ้าของบัญชีเป็นใคร
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเรียกคนนั้นมาสอบปากคำ
ชมกันต่อเลยครับ ที่นี่คือศูนย์บริการรับแจ้งความเราเชิญเจ้าของร้านมาครับ
น้องชื่อนางสาวเอิงเอยพาเพลิน น้องเป็นเจ้าของเพจ แบรนด์เนมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือทางเราเนี่ยได้รับแจ้งมาจากผู้เสียหายว่าได้ทำการสั่งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมจากเพจ Facebook ของน้องเนี่ยแล้วไม่ได้รับของ ทางผู้เสียหายได้แจ้งความกับเจ้าหน้าที่ไว้
ในส่วนตรงนี้ครับ อันนี้คือสลิปโอนเงินที่ผู้เสียหายได้ทำการโอนเงินไปยังบัญชีของเรานะครับ ตรงนี้เบื้องต้นลองตรวจสอบดูนะครับ แล้วก็มี statement ในการยืนยันว่าเงินเข้าไปในบัญชีของเราจริงนะครับ ตรงนี้เบื้องต้น
หนูว่าส่งของทุกออเดอร์เลยนะคะคุณตำรวจค่ะไม่มีตกค้างเลยนะคะลูกค้าก็ไม่ได้ทักมาทวงของนะคะคุณตำรวจ
อ๋อ งั้นเราลองตรวจสอบก่อนดีกว่าครับว่ามีการส่งของจริงๆหรือเปล่า ลองเปิดตรวจสอบดูครับตรงนี้เบื้องต้น
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงค่ะหนูขอเช็คแป๊บนึงนะคะ อ๋อคุณรถถังใช่ค่ะมีคนนะคะโทรมาสั่งของกับหนูนะคะ ก็เขาบอกว่าเขาจะให้คุณรถถังเนี่ยแหละค่ะโอนเงินมาให้หนูแต่ว่าเขาโอนมาเกินค่ะคุณตำรวจค่ะแล้วหนูเนี่ยก็โอนคืนเขาไปแล้วนะคะ18,000
คือคุณรถถังติดต่อมาซื้อสินค้ากับคุณใช่ไหมครับตรงนี้
ไม่ใช่ค่ะ คุณรถถังไม่ได้ติดต่อมาซื้อค่ะเป็นอีกคนนึงอะค่ะติดต่อมาแต่เขาบอกว่าเขาจะให้คุณรถถังอะค่ะโอนเงินเข้ามาให้หนูแล้วคุณรถถังก็โอนเงินเข้ามาให้ถูกต้องเลยค่ะเนี่ย20,000 บาท20,000 บาทแต่ว่าคุณรถถังเขาโอนเงินเกินมาค่ะหนูก็เลยโอนกลับไปให้บัญชี นี่ค่ะบัญชีคุณอ๊อกอ๊อกเนี่ยค่ะ18,000ค่ะคุณตำรวจ
เราทราบ ไหมครับว่าทำไมเขาถึงโอนเกินมาให้เราจำนวน20,000 บาทตรงนี้
หนูก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะเขาน่าจะกดผิดนะคะเพราะว่าของหนูอะ2,000น่าจะกดศูนย์มาเกินนะคะ
แล้วเรายังตอนนี้เรายังติดต่อคุณอ๊อฟได้หรือเปล่าครับตรงนี้เบื้องต้น
หนู ในแชทหนูก็ไม่ได้คุยอะไรกับคุณออฟออฟเลยนะคะคุณตำรวจค่ะมีแค่นี้แหละค่ะสลิปเงินที่หนูโอนไปให้เขา หนูไม่ได้ทำจริงๆนะคะ
สรุปเหตุการณ์กันนิดนึงนะครับคุณรถถังซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมในราคา 20,000 บาท โดยที่มิจฉาชีพเนี่ยติดต่อไปที่ร้านค้าเพื่อขอซื้อกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะครับในราคา 2,000 บาทแล้วก็หลอกให้คุณรถถังเนี่ยโอนเงินให้ร้านค้า 20,000 บาทเพื่อซื้อของหลังจากนั้นนะครับมิจฉาชีพก็ติดต่อไปที่ร้านค้าบอกว่าโอนเงินไปให้เกินจำนวนเงินของค่ากระเป๋าครับโดยขอให้ร้านค้าโอนกลับมาที่บัญชีอีกหนึ่งบัญชีชื่อว่าบัญชีออฟออฟหลังจากนั้นร้านค้าก็โอนเงินกลับมาที่บัญชีตามที่มิจฉาชีพบอกจำนวน 18,000 บาทครับ
จากตรงจุดนี้นะฮะเราต้องไล่เส้นทางการเงินว่าคนสุดท้ายที่ได้เงินเนี่ยคือใคร
ออฟออฟ
ใช่ครับก็จะต้องเอาหลักฐานมาตรวจสอบนะครับเชิญตัวมาแล้วก็มาตรวจสอบ
บัญชีออฟออฟ
นั่งลงนะครับ
คุณชื่อคุณออฟออฟอายุ 26 ปี อาชีพรับจ้างรายวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือทางเราเนี่ยได้รับแจ้งมาจากผู้เสียหายว่าได้ทำการสั่งซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมจากเพจ Facebook แบรนด์เนม โดยโอนเงินไปแล้ว และเขาไม่ได้รับของ แล้วก็ทางเราเนี่ยได้สอบปากคำเจ้าของเพจแล้ว ทราบว่าได้โอนเงินไปยังบัญชีของคุณ คุณจะให้การว่ายังไงครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเลยนะครับแล้วก็ผมไม่มีเงินแบบเยอะขนาดที่จะไปสั่งของแล้วครับผมทำงานวันหนึ่ง200-300เองครับ
ทางตำรวจให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือสลิปการโอนเงินที่เข้าไปยังบัญชีของคุณนะครับคุณลองตรวจสอบหน่อยนะครับว่าเป็นชื่อของคุณจริงหรือเปล่า
ครับผม ใช่ครับอันนี้เป็นชื่อผมเองครับผมแต่ว่าอันนี้ผมไม่รู้เลยนะครับว่า มีการโอนเงินเข้ามาแล้วผมก็ยังไม่ได้ไปสั่งของที่ไหนเลยนะครับ
นะครับ อันนี้ก็คือเป็น statement ที่มีการเคลื่อนไหวของบัญชีนะครับ ตรงนี้ลองตรวจสอบดูว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาจำนวน 1 เดือนนะครับ มีการโอนเงินเข้าออกในบัญชีของคุณนะครับ ตรงนี้
ครับผม ผมไม่ได้ใช้บัญชีนี้นะครับ
คุณคิดดีๆก่อนนะครับว่าคุณได้ไปเปิดบัญชีให้ใครหรือเปล่า ลองคิดดูก่อนนะครับ
ก็คือผมเคยเลื่อน Facebook เจอครับว่า ครั้งหนึ่งมันมีผมต้องการเงินด่วนมากครับ แล้วไปเปิด Facebook เจอว่ามีการแบบว่า รับจ้างเปิดบัญชีเขาจะให้บัญชีละ1,000 ถึง 2,000 บาท ผมก็เลยไปเปิดบัญชีครับ
จบ
ในส่วนตรงเนี้ย
อ๋อ
ไอ้คนที่ว่าจ้างเราครับเราเคยเห็นเขาไหมหรือ
เข้าใจป่ะ
ไม่
ว่ายังไง
ไม่เคยเจอครับ
แล้วที่เราเอาให้กับเขาไปครับมีอะไรบ้าง
มี book bank แล้วก็ บัตร ATM ครับ
แล้วเราเอาไปให้เขาที่ไหนครับตรงนี้
พอดีเขาแชทมาบอกว่าให้เอาวางไว้ที่ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามันจะมีเงินอยู่ในซองวางไว้ที่นั่น แต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะผมไม่ได้ไปโกงใครแล้วก็ไม่ได้สั่งอะไรเลยนะครับ
แต่ว่าบัญชีที่คุณเอาไปใช้ครับคุณเปิดให้กับคนร้ายเอาไปใช้ในการหลอกลวง ซึ่งในการกระทำดังกล่าวตรงนี้มันเป็นความผิดตามกฎหมาย
เจ้าของบัญชีอ้างว่าตัวเองไม่ได้เป็นคนถือครองเงิน
ครับ
เราก็ต้องไปหาครับว่าสุดท้ายเส้นทางทางการเงินเนี่ยนะครับไปจบที่ใครใครคือคนร้ายตัวจริงที่ไปเอาเงินออกมาจากธนาคาร
คือในทางของเจ้าหน้าที่เนี่ยเราสามารถตรวจสอบได้ว่าการเดินทางของเงินเนี่ยไปไหนโดยติดต่อกับใครครับ
ตรงนี้เราก็จะเช็คกับธนาคาร
คุยกับธนาคารได้เลยนะครับ
นะครับขอข้อมูลมาว่า
ครับ
หลักฐานทางการเงินเนี่ยนะครับเงินโอนเข้ามาแล้วออกไปที่ไหนยังไงบ้างนะครับ
ครับ
ซึ่งในที่นี้ก็จะมีการกดออกจากตู้ ATM
ครับ
นะฮะมีสถานที่มีอะไรเรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้าไปดูที่จุดตรงนั้นนะครับ
ตอนนี้ถ้าจากข้อมูลเนี่ยเงินถูกกดออกมาจากที่อาคารแห่งหนึ่ง
ใช่ครับ
4 ครั้งที่เราเห็นคือที่ Sears Tower แล้วก็มีระบุเวลาด้วยการระบุเวลาแบบนี้ครับเราทำอะไรต่อได้ครับ
ครับ ในเรื่องของการระบุเวลาเนี่ยก็จะทำให้การ หาข้อมูลเนี่ยแคบขึ้นนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกล้องวงจรปิดที่อาจจะมีอยู่ที่ตู้ ATM
ครับไปดูกันว่าเงินจากบัญชีออฟไปอยู่ที่ใครครับชมครับ
นะครับ
นี่เวลาคร่าวๆตามข้อมูลที่เรามีนะครับว่าจะมีคนคนหนึ่งมากดสตางค์ครับ
ใช่ครับ
คนนี้หรือเปล่า ไม่ใช่แล้วครับเดินผ่านครับอันนี้เป็น นี่ครับ
โอ้โห ดูรู้เลย
โอ้แต่เขาก็เตรียมตัวนะครับ
มิชชี่
เขาเตรียมตัวนะครับ
มิชชี่
ใส่ชุดปกปิดมาก
โอ้เขาก็เตรียมตัวเขาบังตัวเองมิดเลยครับ
โอ้รู้มุมรู้มุม
โอ้แล้วนี่เขาหลบด้วยฮะ แล้วเขาไม่ขึ้นลิฟต์กับคนอื่นด้วยนะครับ นี่คือกล้องวงจรปิดของสำนักงานนะครับ มุมบนซ้ายนะครับผู้ต้องสงสัยเดินมาครับ ผ่านกล้องที่2ครับแล้วก็ กล้อง3ล่างซ้ายครับ แล้วเหมือนจะเข้ามาสู่อาแล้วครับ
อ๋อ
ล่างขวาครับ นี่คือผู้ต้องสงสัยนะครับ
โอ้โหเพื่อนไม่สงสัยมั้งอ่ะใส่ชุดเสื้อ
นั่น
โอ้โห
ปกปิด
<laughs> ชัดแล้ว
ผมน่าจะรู้นานแล้ว โอ้โหดูครับ โอ้โห ในเบื้องต้นเราปักได้ไหมครับว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวการฉ้อโกงในครั้งนี้
ครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยนะฮะถ้าดูจากตรงนี้แล้วคิดว่าน่าจะเป็นสันนิษฐานว่าเป็นคนร้ายตัวจริงเราก็จะมีการออกหมายค้นออกหมายจับเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
อืม
นะครับว่าเงินที่ได้มาได้มายังไงนะครับตามเส้นทางตรงนี้ถูกไหมแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพยานหลักฐานที่เกี่ยวโยงไปเกี่ยวกับเรื่องการหลอกลวงไหม
อืม
นะครับวิธีการที่ดีที่สุดเนี่ยนะครับอยากจะแนะนำประชาชนว่าใครที่ไปเปิดบัญชีม้าแล้ว รบกวนรีบไปปิดบัญชีก่อนที่ท่านจะถูกดำเนินคดีร่วมกันกระทำความผิด
อ้างไม่ได้ว่าเราไม่เกี่ยวยังไงเราเกี่ยว
อ๋อ
ใช่ครับ
แน่
ครับผม
ยังไงเราเกี่ยวแน่แล้วคดีนี้ครับเป็นคดีที่แบบ ยอมความได้ไหมครับหรือเป็นคดีอาญา
พอเป็นเรื่องของการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยยอมความไม่ได้นะครับมีโทษจำคุกไม่เกิน5 ปี
และตอนนี้รายการของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง
ค่ะ
เรามีเรื่องราวหลายๆอย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์
อ่า
ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ
อ่า